สบายดีมื่อนี้มาพบกับข้าพเจ้าเนาะจากซอง SMK Studio เมื่อนี้เขาจะมาสอนเทคนิคของการเพิ่มยอดซับสไครต์และก็ยอดวิวให้กับซองตัวเองสามารถเหดได้ง่ายเนะา,าเนนะสามารถเหดอยู่ในมือถือก็ได้แลวก็สามารถเหดอยู่ในคอมพิวเตอร์ก็ได้แต่แนะนำเนาะข้าพเจ้าแนะนําให้เหตอยู่คอมพิวเตอร์เลยเพราะว่าคอมพิวเตอร์มันจะโจยง่ายกว่าเนาะแลวก็บ,บ่งง่ายกว่าแลวก็ สะดวกกลัวว่าไงซะจะอยู่มือถือก็ได้เนาะไปถนัดแบบเลยโอเคไปกันเลยถ้าเพื่อไม,ม่การเสียเวลาก่อนอื่นบนเนาะเขาต้องมีคอมพิวเตอร์เนาะแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตเนาะอ่าโอเคเขาเข้าเลยเนาะเบิ่งตามมาเลยเข้า Google Chrome กกเนาะเปิด Google Chrome ขึ้นมาโอเคแล้วพิพมพ์ไปว่า You YouTube โอเค YouTube โอเค เข้ามาหน้าเราก็คลิกเลยยูทูบเนาะเข้ามาหน้าซ่องเขาเลยเนาะเนาะสังเกตเบิง้งอ่าอันนี้เป็นซ่องเขาเนาะถ้าใครยังบ่ทันล็อกอินเขา้าซ่องตัวคุณเองก็ล็อกอินเขาเลยเนาะแต่ว่าอันนี้นข้าพเจ้าล็อกอินแล้วอ่าโอเคเข้าตัวนี้เลยเนาะเข้าซ่องของเขาแล้วก็เดินมาอันที่สามเนาะยูทูบสตูดิโอคลิกเข้าไปเนาะมันจะมาหน้านี่ไปนี้นนะ YouTube Studio นี่เป็นการแบบว่า จัดการทุกอย่างนะของเฮานะจัดการซองจัดการวนะิดีโอเฮาเนาะแล้วก็เลือกอันที่สองเลยวิดีโอนี่เนาะอ่าโอเคอันนี้เป็นวิดีโอที่ขา่าวพเจ้าได้อาบลงแล้วเนาะโอมีวิดีโอถือลิขสิทธิ์อีกอันหนึ่งจะได้ลบออกกันเนี่นะโอเคนะน,นี่เ้าไปเลยเราเลือกวิดีโออันใดอันหนึ่งขึ้นมาก่อนก็ได้ข่าว้าพเจ้าขอเลือกตัวนี้เนาะ,ะตัวนี้วิดีโอตัวนี้โอเค คียเข้ามาแก้ไขวิดีโอ,นอเนาะอ่าโอเคให้ทุกคนเบิงสังเกตเบิงเนาะอยูอ่เบิงเมาเลยเมามันจะซีไปสังเกตเบิงตัวนี้เนาะอันนี้แม่หน้าจอสิ้นสุดเนาะและตัวที่สองแม่นาบัตบัตคันแมน,น่าซ่องของไผรแบบปั๊บเป็น,นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยหรือว่าอีอย่างเนาะถ้า บเข้าใจแล้วสังเกตเบิ่งหูไเลยเนีเาาเ่เข้ามาง่ายๆเลยเข้ามาแค่แค่เข้า,า u t u b e อ่าแค่เข้า youtube Studio มาแลวก็มาคลิกเข้าวิดีโอของท่านเนาะแล้วก็เลือกวิดีโออันไหนอันนึงขึ้นมาเนาะอ่าครับเจาเลือกตัวน,นี้นนเนาะแล้วก็มาอยู่ในนี้แบบมันแก้ไขวิดีโอนะเด้เข้ามามันกนส็สามารถเปลี่ยนซืรี่อ,อย่างได้ินะนี่เนาะแล้วก็ให้ทุกคนมาเบิ่งตัวนี้เนาะ2อ,อันนี้คราเจ้าสิขอเลือกเอาตัวที่หนึ่งก่อนเนาะ ตัวที่หนึ่งเนี่ยแบบๆเรามาเป็นการแนะนำคลิปวิดีโออันหนึ่งของเขาในวิดีโอตัวนี้อ่าในตัวที่สองนี่มันแนะน,น,นำกันแนะนำาลนะวิดีโอคือกันแต่ว่ามันสามารถแนะนำตัวทีไปหาซ่องของเขาได้อ่าเดี๋ยวเข้าใจเนาะเดี๋ยวเข้าไปอ,อ,อ่นเลยเอาตัวที่นี้ตัวนี้ก็เนาะตัวที่หนึ่งคลิกเข้าไปเลยโอเค ตัวที่หนึ่งมาละอันนี้เป็นตัวที่หนึง่งที่นี่เนาะตัวบัตเนาะตัวที่หนึ่งที่ข้าพเจ้าเลี้ยมาอ่ามีวิดีโอนี้โบโมีอย่างเนาะเด้อเหรอสบายเนาะไม่นี้ก็ม,กมาพบกับข้าพเจ้าจาก,จากสองเอสแอนเคเนาะก็เป็นวิดีโอปกติเนาะโบมีอย่างเลยโบมีอ่ะนะโบมีอย่างขึ้นมาเลยที่น่าอ่าส่วนนี้เขาสี่เอาวิดีโอนี่เนาะเป็นตัวลักที่แนะนำวิดีโอที่เขาอยากจะแนะนำลงไป โอเคมาเริ่มกันเลยให้ทุกคนนี่สังเกตเพียงตดีน,นี้เนาะมันเล็กบวกเนาะติ๊กไซต์ติ๊กไซตแล้วก็มันจะมีวิดีโอไลก์อัลลิสแล้วก็ซ่องเนาะให้ทุกคนเลือกเอาวิดีโอโอเคมันจะมาอยู่หน้านี่เนาะวิดีโอตัวนี้เออหน้าตัวนี้มันจะบอกว่าให้เฮาเลือกวิดีโอใดหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปแนะนําในคลิปในคลิปที่เฮาเลือกเมื่อกี้เนี่านะตัวอย่างเนาะ ข้าพเจ้าสิเลือกคลิปนี้เออตัวนี้คลิปนี้เนาะเดี๋ยวโอเคทุกคนเห็นบ่มันมีอย่างแลกขึ้นมาบ่นี่เนาะมันมีตัวนี้เนาะแลกขึ้นมาอเห็นบ่เห็นบ,อบอ่อันนี้มันโซอันนี้ขึ้นมาเนาะขอแนะนำว่ามันโซตัวนี้ขึ้นมาแมนสมมติถ้าทุกมีคนอื่นนะเขาเบิ่งคลิปนะเขาเบิ่งคลิปตัวนี้ของ,ของเขาเนี่ยนะเขาเบิ่งไปเนาะและมันจะโซตัวนี้ขึ้นมา โซขึ้นมาแบบแต่ว่ามันมันจะโซตัวนี้ขึ้นมาหน่เลยนะถ้ากระเจ้าอยากเบิ้งมาคลิปตัวนี้เนาะกระเจ้าสามารถกดกดนี่ได้เลยกดต่อมันโซขึ้นมาเนาะ,นะแล้วมันก็สซิิงไปหาคลิปคลิปตัวคลิปตัวนี้แหละที่เขาออกมาแนะนมนี่แหละในวันนี้เพื่อความละเอียด,ดีให้ทุกคนสังเกตดงเนาะอันสีฟ้าๆนเนาะเมนออะเมนจุดที่จะให้มันโซอันนี้นะขึ้นมา เอาขึ้เอากึมาเลือกอันนี้แมนคลิปตัวนี้เนาะแมนอ่าของข่าวพระเจ้าแมนมันฉิตตกอยู่12นาทีเสเอ็ดวินาทีเนาะสำหรับคลิปตัวนี้สําหรับคลิปตัวนี้แหละเลยเลยตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะอ่าตัวนี้มันจะเป็นอ่ามันจะเป็นอันจุดที่เฮาจิโซนนี่ขึ้นมาแหละแต่อันนี้มันเป็นบัตรและเวลายอยู่เทิงนี้มันจะเป็นบัตรแบบว่า เอาง่ายๆเลยเฮาอยากให้อันนี้นะมันโซขึ้นมาในช่วงระยะเวลาใดเฮากันเลือกเอาเลยสมมติว่าอยากให้มันโซอ่าหนึ่งนาทีเวลาของวิดีโอลินสิบสองนาทีอยากให้มันโซตอนหนึ่งนาทีหรือสองาอาอนนาสงามสี่นาทีก็ได้ได้เลยนเนาะเฮากันเลือกเอานี่เนาะอันนี้เฮามาเบิ้งข้าพเจ้าสี่อ่าให้มันโซอ่าประมาณระยะระยะสามนาทีซะอ่าโอเค สามนาทีั้งมดของวิดีโอมันสิบสองนาทีนี่สังเกตเวงเดี๋ยวเขามาลองรินเบิง้งเราวันนี้เนาะหนเห็นปะอันนี้เนาะอันสีคิฟฟ้าเนี่ยมันจะโซระหว่างสามนาทีแล้วมันจะโซ่โซขึ้นมาเห็เนาะลองมานนเนาะอันนี้มันเวลาทีของวิดีโอกำลังดำเลยนเนนดเนาะมันโซขึ้นมามันโซะขึ้นมาเห็นปะถ้าคนอื่นเขาเบิ้งคลิปอยู่ตัวนี้อยู่เลยเขาเห็นตัวนี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็สามารถอยากเบิรงคลิปตัวนี้ที่มันโซนะครับเขาสามารถกดเข้าไปได้เลยมันก็ลิงไปหาเลยเวลามันก็ชิมีอันสิ้นสุดของมันเองเนาะโอเคแล้วเขาอยากให้มันโซในช่วงเวลาใดอีกก็ได้เนาะสามารถเหดได้เนาะเหดต่อกันได้แบบทุกคนอยากโซในช่วงอระยะตัวนี้เนาะให้ทุกคนสังเกตเิึงนะระยะอ่าสามนาทีเออห้านาทีใช่ เนาะเลยไงแอด้ามาอีกเพิ่ม้ามาอีกจะให้มันแนะนำวิดีโอได้สมมติตัวนี้เนาะข้าพเจ้าสี่ถ้าถ้าซ่องของภัยที่มีวิดีโอหลายเนาะให้แนะนำแบบว่าเข้าไปวิดีโอของตัวเองที่ที่มันเห็นซ่องว่าเห็นในนี่นะให้เข้าไปวิดีโอตัวที่ตัวเองอยากแนะนำฮะล่ะก็เข้าไปกอปลิง์มันมาอะไรก็เอามาวางเสนอเลยก็ค้นหาเนาะน่าก็สิค้นหาแต่ว่า ต้องขคารเจ้าวิดีโอมีนิทซ์ซันเนาะมันก็เลยว่าว,าวาอร์เรซอกยากโอเคขคารเจ้าสิเอาตรงนี้เข้าไปอีกเนาะอ่าเด็กตัวนี้คลิปเมื่อกี้เลยเนาะมันจิโซ่ขึ้นระหว่าง5นาที2วินาทีนี่เนาะลองเบิ่งเอาเอาอันเซนเนาะอันนี่เป็นเวลาเขาเอาลองเรียงเด้อเด,ด้ออ่าโอเคนี่เริ่มเบิ่งกทำอินเลย,เลยเเลแล้วขพาไเจ้าสิรีวิวให้เฮ้ยเขาไม่ไปละ ตัวซิฟ้าทำอิฐนี่มันสโซขึ้นในสามนาทีเด้เห็นบ่มันโซขึ้นมาแล้วเนาะอ่าแล้วมันก็มีเวลาของมันช่วงเวลาของมันแล้วมันก็ปิดเองอ่าเดะประมานี้ตัวที่สองเขาเขาตั้งให้มันโซขึ้นห้านาทีคุณเบิงเด้เนาะมันโซขึ้นมาอีกเนาะเด้เห็นบ่อ่าประมาณนี้อันนี้มันการแนะนำ คลิปของเราเนาะเพิ่มยอดวิวอันนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แหละเลยหลังจากที่แล้วตัวนี้เนาะเขาก็สำเร็จสำเร็จตัวนี้แล้วเขาก็บ,บันทึกไปเลยบันทึกเนาะอ่าโอเคถ้าจะแก้ไขก็เข้าคือเก่าเนาะแล้วก็ไปแก้ไขเอาแล้วก็มาตัวนี้เนาะหน้าจอสิ้นสุดหน้าจอสิ้นสุดนี่แมนอ่าความหมายว่ามันจะแนะนําคลิปวิดีโอของเฮาแล้วก็มันจะ แนะนำซ่องของเขาถ้าสมมติคนอื่นที่เขามาเบิงนะมาเบิงวิดีโอตัวนี้ของเขาเนาะเขาเบิงจนจบเลยท้ายท้ายท้ายของวิดีโอนะนาทีสุดท้ายนะว่าไงซะของวิดีโอแล้วมันจะโซอ่ะะโซอะมันจะโซขึ้นวิดีโอที่เขากําลังชีห้หินแนะนำในแ้วล็ซ่องเขาเนี่ยอ่าโอเคอ่าน่าจะบอเข้าใจเนาะเดี๋ยว เข้าไปอันนะเฮ็ดพร้อมกันเลยเบิ่งพร้อมกันเลยอ่าเฮาคลิกเข้าเลยนะจอห์นสุดเฮ้ยคิกเข้ามานี่เนาะตอนนี้เฮาก็อยู่ในวิดีโอตัวนี้คือเก่าเนาะเด้์เห็นบ่วิดีโอของข้าพเจ้าอ่ามันจะทางเบิรเนาะมันนี่รวมทางเบิร์นนาทีกับ6วินาทีอืมนี่เนาะตอนนี้อันเส้นเส้นน้อยๆซื่อๆอยู่นี่มันมันจะมันจะอยู่ระหว่าง15นาที 46่สิบวินาทีเนาะ,ะในวันนี้เนาะเขาจะเพิ่มอ่าเขาจะเพิ่มวิดีโอแล้วก็บซ่องของเขาเขาอันนี้ทุกคนเบิ่งสังเกตเบิง่งมันมี4ี่หแบบเนาะแต่และหกแบบมันก็จะแตกต่างกันไปแบบอธิบายแต่หกแบบเดียวเลยว่าแต่ว่าสามอันนี้มันก็ลักษณะคือกันเนาะให้ใใหห้้เบิง่งโอเคเนาะเขาก็เริ่มเลยเขาเลือกข้าพเจ้าข้าพเจ้าแนะนำข้าพเจ้าใช้แต่ร์หกแบบตัวนี้เนาะ อาแบบที่หนึ่งเลยเนาะโอเคขาับเจ้าคลิกเขาเลยเดี๋ยวได้ออกก่อนแลขอออกก่อนเพราะว่าตัวนี้มันตกกักเกาที่เขาเจ้าเห็นแล้วเอามาแก้ไขจริงๆเนาะถ้าถ้าคลิปใครที่บ๊ทันเคยแบบเหดผเหตมาก,ก่อนแล้วก็แก้ไขใช่ไหมให้กดตัวนี้ได้เนาะแล้วมันก็สิแต่ว่าเขงเขาจะกดแล้วมันจะขึ้นนี้เนาะคลิปแนะนำเนาะเออแต่ว่าแต่ว่าอันท่าผู้ใดคลิปวิดีโอตัวนี้นะคงผิย ยังโบได้หับการแก้ไขมาแล้วสามารถคลิกได้แต่ว่าของข้าพเจ้าอยากเริ่มต้นใหม่นะแบบตั้งค่าใหม่นะข้าพเจ้าสิก,กดหมายบวกรูปน,นี้อเดี๋ยวก็คือเก่าเนาะมันจะมีวิดีโอไลฟ์การ์ลิ้นติดตามแล้วก็ซองข้าพเจ้าเลือกวิดีโอโอเคนะมันขึ้นมาแล้วขึ้นสี่เหลี่ยม,มนี่ขึ้นมามันเขียนในะทางอันนี้ว่าวิดีโออัปโหลดล่าสุดเนาะโอเคเดี๋ยวเขาก็แอดมาอีกเพิ่มความละเอียดนึงอ่าตัวนี้มันเขียนใช่ปะ วิดีโอดีที่สุดสำหรับผู้สมอ่าแบบข้อหมายว่า2สองอันนี้เนาะเฮาอยากเอาวิดีโออันใดที่เขาอยากแนะนำให้คนอื่นที่เขาเบิ่งนะงใส่เขากเอาใส่เลยเขาเจ้าคลิกตัวนี้เลยเนาะมาเพิ่มวิดีโออีกเดนเนาะแล้วมันจะไปเข้าไปหน้านนี้เอขอาหนนานี้เลยให้เขาเลือกเลือกคลิปวิดีโอที่เขาอยากจะแนะนำเพื่อก้าวละขอบเจ้าขอเลือกตัวนี้เนาะตัวอย่างให้เบิ่ง โอเคแล้วเนาะมันขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นบอเห็นบออ่าขึ้นมาแล้วอันหนึ่งเนี่ยแต่เมื่อกตัวนี้เนาะคตัวนี้แล้วก็คือเก 9, ้าเข้าวิดีโอก้าวอ่าเขาต้องแนะนำตัวนี้โอเคเด็กเห็วนวมันออกมาแล้วเห็นบอและและเขาอยากแอดเข้ามาอีกมันสา,สามารถแอดเข้ามาได้เนาะเด็กมันเขียนใช่ปะแปลว่า จำกัดมันมนะสูงสุดได้แต่ซีวิดีโอซีอันเท่านั้นประมาณเดวันเขียนใช้มันกั่สิมลิะถ้าไกลไกลประมาณไก่สีมลิเรันม่นมดได้ฮ mm hmm. ะขนาดข้าพระเจ้าชิหรือ่ะแล้ว่็คลิกใา่แล้วก็กกกดดิเลตอยู่อ่าคีย์บอร์ดได้เลย mm hmm. โอเคมันมาแล้วเนาะสองวิดีโอเนาะอาสองวิดีโอแล้วเด mm ี hmm. ๋ยววันนี้อยากเพิ่มมาซ่องเฮาขึ้นมาแบบ หน้าหน้าหน้าปกซองเขานะประมาณซองเขานะ,ะครับคลิกเข้าตัวเก้าบวกเข้าเก้าแล้วกันให้เขา้าอ่าตัวที่สามคลิดตามเนาะโอเคเดมันขึ้นมาลนะซองเราเห็นบอกกาโลโก้ซองเขาของซองเขาแะ้รกัปั๊บมันนอยนให้มันมาอยู่ระวางกางของคลิปนี้หน้าปกคลิปเออโอเคเดมาอยู่ระวางกางแล้วอโอเคเนาะอันนี้แมนนะซองของเขาแล้วกันพีที่โอ สองอันนี้เป็นวิดีโอที่เขาจะแนะนำโอเคแต่วันนี้ฉีอธิบายที่ทุกคนเห็นสามอันนี้เนาะนี่เนาะสาอันนี่เนาะฉีด,ดำๆเนาะอันนี้เป็นแบบช่วงเวลาของมันคงอันนี้นะของพวกสามอันนี้นะเห็นไหมมันจะมีวิดีโอเนาะเนี่ยวิดีโอสองอันแล้วกันตัวนี้เนาะอันติดตามเนาะโอเคให้ทุกคนปั๊บให้มันอยู่ปั๊บให้มัน ยูท้ายสุดของวิดีโอที่เขาสใส่เนาะให้ให้ใหไปคลิกเมาส์ใส่ยูแจ๋ๆเนาะเลยกะดึงลากเลยนเนาะเลือนมันมีมันมีม,นม,มันข้อจำกัดพอด่อแดมันเลื่อนความสม่ำๆเลยมันสุดเลยมันเลื่อนไปโตอะไรเนาะให้เลื่อนมันจนมันจำสุดพี่นะอ่าให้เลื่องว่าทั้งสามอันเลยเนาะ,อะโอเคเลยเนาะให้เลื่อนมาจำเลยอ่า อันนี้จื้อเ้ออัน,นี้เป็นช่วงเวลาอาที่ที่วิดีโอมันจะโซขึ้นนะนะเระวาไม่โอเคถ้าแบบว่าคลิปไผ่ที่แบบนั้นเท่ากับก่อนสิจบคลิปนะให้ให้ปะให้ปะอันเวลาประมาณซักวินาทีก็ได้แบบให้เพรามหมายว่าให้มันให้วิดีโอตรงนี้ให้มันได้โซขึ้นไปเป็นจังไดเดียวเดี๋ยวเราไปเบิงน้ำกันเลยเขา้เขาเรือมากนเร่อ,าอสายหนนเนาะอ่าประมาณนทีานี้ อยวเขาลองเรียน้ก่อน,นนะดิ่มดวีดีโอเลยไปเลยนีก่กับไม่ได้นะขอปิดเสียงก่อนเนาะลองเลีง้งเดยเห็นบ่มันขึ้นมาเลยเนาะหเห็นบ่ฮอตสวงเวลาที่มันโซมโซมาเลยถ้าคนที่กำลังบึงคลิปนี้ของเขาอยู่จนจบคลิปเนาะอลไรวบบนี้เ,เ,นเขาจะเห็นวิดีโอนี้ของของเฮาเนะน,นำเนี่ยโซขึ้นมาแล้วกับซองเขาเขาสามารถคลิกเขาเลยแบบคลิกเขาเลยนะ อยากเบิ้งดีแล้วเขาสามารถคีดเขาเลยตัว,ตวนี้เนาะถ้าเขาอยากเบิ่งเลยว่าหน้าโรไฟซองเฮาหรือว่าหน้าปกซองเฮาสินะเขาสามารถคลิกตัวนี้ได้เนาะแล้วเข้าไปเบิ่งแล้วกะ็สามารถติดตามได้และะ้วก็เห็นคลิปหลายๆคลิปที่เฮาอัพลงเนาะเห็นทุกคลิปเลยเนาะที่เฮาอัพลงไปเลยเนาะเห็นเนาะ เขาสามารถคลิกเข้าออตัวนี้ได้แล้วก็คลิกเบิรงวิดีโอที่เขาแนะนําได้เนาะเดะเนาะเนี่มันจับขึ้นมาเดะเห็นไหเขาคลิกแสมันติดตามมมเขาคลิกแสบถ้าคนอื่นมาเนบิรงเขาคลิกแสบเนี่ยเขาัมันกิดชีวิ่งไปหาหน้าปกซ่องของเขาเลยอ่าโอเคเนาะเทคนิคตัวนี้แนะนำเลยให,ให้ดึงตัวนี้มาอ่าให้มันอยู่ทายสุดของวิดีโอเลยเนาะบออยากให้มัน ไปโซหลายสมมติอ่าสมมติเฮงชิเนาะเฮาวิดีโอเฮาแบบมันยังมันจบคลิปอะไรแบบนั้นอะไรอย่างไรมันแต่มันโซอันนี้ขึ้นมาอยู่มันกระเบิงวงงา้วเหมือนบอนี่เนาะเห็นบ่อันอันขราบเจ้าสิร้องนี่ในวงนี้อันนี้ยังมันจบคลิปเถื่อนเนี่ยแตวมันโซขึ้นมาอีกหลายนาทีเติบส่วนมันสิจบคลิปมันกับบังเนาะสิประมาณนี้เนาะให้แนะนําให้เลื่อนจุดมันสุดจุดมันซ้ำตัวมันจำกัดอะไรเนาะ ให้มันเลื่อนมาใช่ไหมเดี๋ยวเนาะมันเลื่อนมาแต่มันกระซูเนาะอันนี้มันเดี๋ยวเห็นวะกำลังยกมือใบบ่ายนั่นแหละมันกระซูตัวนี้มาคนอื่น,ขนเขาเบิ่งเขาจะคลิกเข้าไปเลยก็ได้เนาะไม่ได้ยากเองโอเคเนาะหลังจากเสร็จสิ้นแล้วเขาก็บันทึกไว้เลยใครที่อยากมาแก้ไขก็ถ้าถ้าผู้ใดแบบอยากมาแก้ไขเนาะอยากแนะนำวิดีโออื่นเนาะให้ให้แนะนำ อยากแนะนำวิดีโออื่นนอกจากวิดีโอสอันนี้เนาะเขาจะแค่ติ๊กไซต์ติ๊กไซต์แล้วก็รึบรึบแล้วก็บันทึกอ่าเข้ามาท่าน่าเขาก็มาขีดตัวน uh ี้มันก็ให้สร้างใหม่เขาเนาะแต่ถ้าเขามาขีดตัวนี้มันก็ตั้งคาตัวเก่าเขาที่เขาเหตุไปเมื่อกี้นะมาให้เนาะพอจะเข้าใจเนาะโอเค ก็มีต่เท่านี้แ้เนอันสำหรับเทคนิคการเพิ่มยอดสับสไคร b e แล้วก็เพิ่มยอดวิวให้กับซ่องของเขาถ้าใครมากคลิปนี้ก็ขอกดไลค์นเด้อแล้วก็กดติดตามซ่องใเขาเน่เพื่อสิโบพาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้เหตุคลิปสร้างสารค์แร์ที่ออกมาเรื่อยๆวันนี้ก็ขอจบคลิปกันเท่านี้ไปก่อนเลยเนาะและต่อไปสิมาเป็นคลิปใดแล้วก็มาติดตามมือนเา